คราวนี้หนักเลย ก็เลยให้เขาเลือกว่าระหว่างจะทำ
ค่ะ
full abdominoplasty หรือว่า full tummy tuck กับมินิ
อ๋อ
ถ้า full จะตัดแค่นี้
ก็คือ
อันนี้คือมินิตัดแค่นี้
อา
ก็เลยให้เขาเลือกครับ
ค่ะ
ว่าเขาจะเอา full หรือมินิ มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ค่ะ อืม
คือทำแบบ full ก็คือตัดได้เยอะกว่า แต่แผลก็จะยาวกว่า เนี่ยแผลก็จะถึงนี่
อืมแผลก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่แต่ถ้ามินิแผลจะสั้นกว่าถึงแค่นี้
อา
นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าตัด full เนี่ยจะตึงกว่าแน่นอน เพราะมันตัดไปเยอะแล้วก็ตึง
อืม
แต่ในเคสนี้เองเนี่ย
ค่ะ
คือบางทีมันตึงมากบางทีแบบอาจจะเย็บปิดลำบาก อาจจะมีโอกาสแผลปริได้สูงมากขึ้น
อืม
เพราะว่าความตึงของเขา
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องงอตัวนาน เพราะว่ามันตึงจัด
อืม
เห็นไหมถ้าผมตัดไปแค่เนี้ย ผมตัดไปแค่นี้เนื้อท้องเนื้อที่ท้องก็เลยแค่นี้เอง
อา
แล้วผมจะต้องดึงเนื้อตรงนี้มาปิด
ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วการเปิดไปทำครั้งนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันแทบจะแก้ปัญหาแค่เรื่องเดียว
หลักๆเลย
คือปรับโครงสร้างพุงหมาน้อยข้างในื
อ ม
นะครับ โดยใช้ internal belt
ค่ะ
จริง ๆ แล้วเราจะยุ่งตรง part นี้ซะเยอะมากกว่านะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปทำ internal belt เนี่ยก็ยังมีโอกาสเป็นซ้ำได้อีกด้วย
อืม
เพราะว่า พวกเนี้ย ถ้าพูดถึงมันคือแรงที่จากข้างในมันส่งออกมาข้างนอกเนาะ
ค่ะ
มันดันออกมา มันทำให้ตรงนี้มันกว้างขึ้น มันขยายขึ้น สิ่งที่เราเข้าไปทำคือการปรับโครงสร้างข้างในให้เล็กลง
บอกลาหน้าท้องเก่าไหมคะ
Say goodbye ค่ะ
เออ <chuckles>